ผม ครอบครัวผม ไม่ทำเรื่องสกปรกโสโครกพวกนี้ ไม่รับเงินพวกนี้ไม่เคยรับเงินพวกนี้แม้กระทั่งสลึงเดียวบาทเดียว
หลังคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ได้ออกหมายจับอดีตเลขาส่วนตัวของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความพัวพันกับคดีหมูเถื่อนและคดีการสวมสิทธิ์ตีนไก่ส่งออกนอกประเทศ นายสมเกียรติกอไพศาลหรือเฮียเกียรติอดีตเลขานุการส่วนตัวของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ถูกพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ คุมตัวเข้าสอบปากคำหลังถูกออกหมายจับในความผิดหลายข้อหา ทั้งพรบศุลกากรพรบโรคระบาดสัตว์ความผิดฐานอั้งยี่ซ่องโจรและข้อหาร่วมกันฟอกเงินซึ่งพบความเกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบนำเข้าชิ้นส่วนไก่ขณะที่นายสมเกียรติปฏิเสธข้อกล่าวหา นอกจากนี้ ดี เอส ไอ ยังได้สอบปากคำประเด็นความเกี่ยวข้องระหว่างนายหลี่เซิ่งเจียวหรือเฮียก้าวหนึ่งในผู้ต้องหาของคดีนี้ที่ยังคงหลบหนีว่าเกี่ยวข้องกันในลักษณะใดในทางธุรกิจและรู้เห็นในกระบวนการนำเข้าและส่งออกชิ้นส่วนไก่ไปยังประเทศที่สามที่กลุ่มผู้ต้องหาถูกกล่าวหาหรือไม่ สำหรับนายหลี่เซิ่งเจียวหรือเฮียก้าวมีตำแหน่งเป็นนายกสมาคมการค้าแลกเปลี่ยนเศรษฐกิจไทยเอเชียหนึ่งในผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีซึ่งมีรายงานข่าวว่าเป็นพี่น้องคนละแม่กับนายเฉลิมชัยโดยเรื่องนี้นายเฉลิมชัยออกมาระบุแล้ววันนี้ว่าไม่ได้มีบิดาคนเดียวกันซึ่งที่ผ่านมามีความพยายามโยงว่ามีความใกล้ชิดพร้อมชี้ว่าหากทำผิดจริงก็ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายขณะที่วันนี้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงถึงกรณีดังกล่าวระบุว่าช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมามีขบวนการทางการเมืองพยายามพาดพิงเชื่อมโยงว่าตนเองมีส่วนเกี่ยวข้องโดยเจ้าตัวยืนยันว่าไม่เคยทำเรื่องสกปรก
ผมไม่เคยรับเงินพวกนี้แม้กระทั่ง บาทเดียว ผมไม่เคยให้มีนอมินีหรือตัวแทนที่จะไปรับเงินพวกนี้ แม้แต่บาทเดียว ไม่เคยเอื้อประโยชน์ในสิ่งที่ผิดกฎหมายให้กับใครทั้งสิ้น นะครับ ผมมีหลักการทำงานผม อย่าว่าแต่คนใกล้ชิดผมเลยครับ ให้คนในครอบครัวผมเองถ้าทำผิดผมก็ไม่ปกป้องไม่เอื้อประโยชน์ให้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
สำหรับคดีนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้บุกค้นบริษัทของเฮียก้าวซึ่งการบุกค้นในครั้งนี้ขยายผลมาจากการสอบบริษัทชิปปิ้งนำเข้าหมูเถื่อนโดย ดี เอส ไอ ระบุว่าพบพฤติกรรมเฮียก้าวเกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบนำเข้าสินค้าประเภทชิ้นส่วนไก่จากประเทศที่สามเข้ามาในประเทศไทยแล้วสวมสิทธิ์สินค้าจากโรงงานผู้ผลิตในไทยโดยทำการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์และใช้ตราสัญลักษณ์ปลอมก่อนส่งออกไปที่ประเทศจีนซึ่งสำหรับขบวนการนี้ ดี เอส ไอ ระบุว่าพบข้อมูลนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องด้วย
เกี่ยวข้องกับเรื่องการนำชิ้นส่วนไก่ออกไปต่างประเทศนะครับ ก็คือมีการนำเข้านะครับชิ้นส่วนไก่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มาแปรรูปเปลี่ยน packing แพ็กเกจใหม่นะครับ แล้วก็ส่งออกไปที่ต่างประเทศนะครับ โดยมีเจ้าที่รัฐบางส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับอันนี้
ยังคงต้องติดตามสำหรับการเดินหน้าขยายผลอย่างเข้มข้นของคดีนี้ว่าจะพบหลักฐานชิ้นส่วนสำคัญใดเพิ่มเติมท่ามกลางการจับตาของสังคมว่าจะมีนักการเมืองหรือเจ้าหน้าที่รัฐเอี่ยวในเรื่องนี้ด้วยหรือไม่